ได้แล้ววะพี่พวกเนี้ย
กูว่าถ้าสมมตินะมันจะแก้แผนใช่ป่ะมันจะมาพรุ่งนี้ตอนบ่ายเว้ยมันจะมาเต็มเซต
เออใช่ใช่
แล้ว
ไปไหนสัตว์ไปไหนไอ้เหี้ยกมาเดสัตว์ มาดิตายไอ้กูมึงมึงนอนอย่างเดียวเลยไหวไหมไอ้เหี้ยแจ็คโดนกูสวนไอ้เหี้ยแจ็คโดนกูสวนไม้โคตรกระจอกไอ้เหี้ย
ลงไหม
ออกออกคนคน
คนคนปิดตัวทุบ
วายดำไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยมีอยู่แค่นี้
มึงขึ้นนายเอ็กดิมึงขึ้นนายเอ็กดิ
ไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยโดนกูสวนเหี้ยโคตรกระจอกเลยสัตว์
เอาศพติดมือเอาศพติดมือ
ไอ้ต้อมรถเอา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 ต้อมไว้ มาควายเยี่ยพ่อนี่เลยไอ้เหี้ยนี่ที่โดนกูสวนเนี่ยควายเยี่ยพ่อนี่ก่อนเลย
มาให้
เอาไปไม่เอาบ้างแจ็คแจ็ค
มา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 ไอ้บางกอกบางกอก
เอาดีนะดีนะเอาไป ไอ้ที่ขับรถ
ฮัลโหลแค่ว่าไปเลยแค่ว่า แค่ว่ามาไปเลยเด็ก
แล้วรถรถ
ไปไปเอาพาลิก็เท้า
เออไป
โอ้ศพไปให้บอลเอาศพไปให้บอล
ไปไปนั่ง
เออไม่ได้เก่ง
ไปนั่งกินไปนั่งกินข้าวมารอดแล้ว อะไรวะโอ้อิ่มเลยกู อย่าพาวสอนอนะ ไม่มีไม่มีมีปะหนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งสี่แปด
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาลิกเอาลิกมะพร้าวแป๊บนึงเอาลิกมะพร้าวแป๊บนึง
เมื่อกี้ไปโดนลูกมาขอก่อนหน่อยดิหนึ่งหนึ่งสี่แปด ข้าวด้วยยิ่งดีอย่าโดนปล้นหมดตัวเลสซ่า
ให้ปลดตัวนะลิกกรอบ
เออเอออย่าเพิ่งลงดิอย่าเพิ่งลงดิตำรวจมา หนึ่งหนึ่งสี่แปด
เลขอะไรหนึ่งหนึ่งสี่แปด
หนึ่งหนึ่งสี่แปดเดี๋ยวผมปลดจีแป๊บนึง มันบอกว่าห่อศพแล้วมันจีมันหายไม่หายวะ
ลิกอยู่นี่
ลิกมะพร้าวลิกมะพร้าวลิกมะพร้าว
โอ้ มันเอากูนั่งแลมโบ มันเอากูนั่งแลมโบก็ก็เกลือ
ห่อแล้วบอกนะห่อแล้วบอกนะ
คนเราออกไปเยอะครับเมื่อกี้ ออกไปน่าจะสี่ห้าคนเลยมั้งมีไอ้เหี้ยนั่นหนึ่ง มีวินเทอร์หนึ่งไอ้ ใครวะ ไอ้เหี้ยนั่นไปหาญาติสองไอ้อ้วนสามโอ้เยอะ เต็มที่แล้วอันเนี้ยอยู่ให้เล่นก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้สัตว์ <laughs> อยู่ให้เล่นก็ดีแค่ไหนแล้วกูไม่หนีมึงเนี่ยกูมีสิบคนกูยังสู้แค่เนี้ยก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้สัตว์ ไม่คือยังไงก็กำไรครับเพราะว่าเราเอาอาวุธหายไปคนนึงก็กำไรแล้วคือวันนี้เราเล่นเราเอาแบบเรากำไรมาเล่นนะเข้าใจปะตอนนี้คือเราเอากำไรมาเล่นสกอร์จะสูงไปเท่าไหร่ก็ไม่เท่าอาวุธหายอยู่ดีที่ผมคิดนะ
ห่อศพยังอ่ะห่อศพยัง
ดักไม่ได้หรอกครับเพราะผมซื้อบัตรทุกคนนะผมมีตังค์ชิวๆอ่ะเอาไงน้องกูไม่โดนอ่ะ
เจ็ดห้าเก้า
เดเบีย
ยาสองโอเค
อ่ะอ๋อ
สี่ห้าสี่สี่ห้าสี่ขอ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 
เรียกอะไรนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้มันไอ้นี่ไอ้หรอกเจ๊ไม่ไม่เกี่ยวกัน
เป็นขี้ปากกันนะครับ <laughs> มันมันกล้ามาด่าว่าผมบอกผมถามจริง มันเล่นที่เฮียกันมันกล้ามานั่งด่าว่าผมอีกเหรอเอาจริง โอ้แต่กูกูไม่กล้าแล้วกูเขินนะ
พี่แมงโก้ห่อตอนไหนพี่ พร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว เออไม่เกินสี่ทุ่มอะ
<laughs> Plus two seven when I dial in.
ดูก็รู้ใครเล่นเอามันน้องดูแค่นี้พอเห็นปะ แค่นั้นเอง